กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play สามร้อยหกสิบเก้า before วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Totally Accurate นะครับ ก็อย่างที่บอกค่าสะกดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีเสียงไมค์ช็อตตลอดเวลาและมันน่ารำคาญก็ต้องขออภัยด้วยครับ มันอย่างที่บอกไมค์มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมา ไม่ได้มาเล่น Kamen Rider เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวที่ผมสร้างไง ซึ่งวันนี้มาแปลกแนวหน่อยครับ ผมจะมาสร้างนักยูทูบเบอร์ครับ ช่องช่องหนึ่งครับ ที่ผมติดตามมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ถ้าใครรู้จักก็จะรู้จักเขาดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่คุ้นชื่อเขาก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือ ถ้าผมชื่อชื่อเนี่ยไงเขาใครๆก็ต้องรู้จักอยู่แล้วก็คือพี่ Bankgarmo ครับ ก็คือหรือเรียกง่ายคือพี่แบงค์นั่นเองนะครับ อ่า ผมจะมาสร้างแกได้แหละ เพราะว่า <coughs> คือผมรู้จักเกมนี้ได้ก็เพราะ ผมรู้จักเกมนี้ได้ก็ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแหละ ตั้งแต่แกเริ่ม cast แล้วก็ช่องอื่นๆอีกครับ แต่หลักๆก็คือรู้จักจากรู้จักเกมนี้จากแกเนี่ยแหละครับ ผมก็เลยจะมาสร้างแกในวันนี้แหละ <laughs> คือผมจะมาสร้าง เออแกในร่างของคนก็แล้วกันนะ ไม่ได้สร้างแบบตัวละครโลโก้ของแก ผมจะสร้างตัวแกเลยนั่นแหละ เออ นะครับ ผมก็จะมาสร้างเขา ซึ่งเหมือนไม่เหมือนก็อย่าว่าผมนะครับ เพราะว่าคือผมไม่ค่อยได้เห็นลิเอ่อ เห็นแต่ส่วนหน้าไง ส่วนครึ่งท่อนนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นส่วนล่างครับ ก็ถ้ามันไม่เหมือนก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอเค ถ้าสร้างแกไงก็ง่ายๆครับ คนเนี่ยผมถนัดเพราะว่ามันสีตัวละครมันเป็นสีเนื้อใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าผมรู้ว่าคือคนใส่ เอ่อ ชุดอะไรเงี้ย ผมก็รู้ละ อ่ะ คือแค่นี้อะไรเงี้ย พอ อ่ะ สีแกก็ สีเนื้อแกไม่ได้อะไรขนาดนั้นมั้งนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าแก แกอยู่ในห้องไง ผมไม่แน่ใจ สีเนื้อแกน่าจะประมาณนี้ครับ อ่า จินตนาการนะ อันนี้คือพี่ Bankgarmo นะครับ ถ้าพี่ผ่านมาดูคลิปนี้หรือแฟนคลับจากพี่แกมาดูนี่ ขอสักหน่อยครับ ขอเกาะพี่ดังหน่อย <laughs> เอ่อ ต่อมาก็ ขอเป็นส่วนผมก่อนก็แล้วกันนะครับ คือผมจะสร้างตอนแกผมสั้นครับ คือตอนนี้แกน่าจะไว้ผมแบบว่าผมเกรียนนะครับ ผมก็จะไว้ ผมจะสร้างให้แกเป็นผมยาวนะครับ เหมือนที่แกเคยไว้ก็คือ ผมข้างข้างข้างสั้นแต่ข้างบนยาวนะครับ เหมือนประมาณนี้ อันเนี้ยคล้ายอยู่ อันนี้คล้ายอยู่ เฮ้ย ใส่ผิด ใส่ผิด แหม เดี๋ยวนะ ขอดูกันดูกัน คือผมมีแผนแล้วแหละว่าผมจะสร้างยูทูบเบอร์แต่ละคนนะครับ ที่ผมรู้จักแล้วผมชื่นชอบนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าอันนั้นน่ะเหมือนสุดจริงๆคือทรงผมเนี่ยมันมันคล้ายสุดนะครับ คือถึงผมแกมันจะไม่มีอันเนี้ย แต่ว่าข้างบนน่ะ ผมแกมันฟูๆไงข้างบนน่ะเอออันนี้มันคล้ายสุดไงซึ่งมันมีอันอื่นแต่ว่าผมว่ามันน่าจะ ใช้เวลา ต่อมาก็เสื้อผมจะชอบเห็นแกใส่เสื้อเอ่อแบบ ไม่ไม่ใช่เสื้อนี้สิเป็นเสื้อคลุมแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยเออแบบเปิดเปิดนั่น นั่นหน้าแต่ว่า น่าจะยากอยู่พวกเสื้อเพราะว่า มันมันค่อนข้างใจนี่ไง ผมหาก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหา เสื้อแบบแจ็คเก็ตมันก็ไม่มีแล้วนะมันก็มีแค่นั้นนั่นเดียว อืมเดี๋ยวได้นะ อืม อืม มันก็มีแต่อันล่างเนี่ยแหละอันบนมันไม่มันเริ่มไม่ใช่ละอันบนมันเริ่มไม่ใช่แล้วไงเออ มันก็มีแต่อันล่างเนี่ยแหละ เนี่ยมันอยู่ในบรรดาแถวเนี้ยแหละขึ้นอยู่ไว้ว่า อันไหนมันจะได้หรือเปล่า อืม นอกจากผมต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็หาเสื้อที่แบบ หาไอ้ส่วนที่แบบว่ามันคุมตรงแขนได้อะเออ ถึงจะได้ อันเนี้ยมันได้นะแต่ว่าติดตรงเนี้ยแหละ อืม หากัน เออ ขอเอาเนี้ยมาก่อนแล้วกันนะ คือผมเห็นแกชอบใส่เสื้อแบบเป็นแจ็คเก็ตคลุมๆอ่ะเออ ข้างในก็จะเป็นเสื้อเทาๆหน่อย คือเนี่ยสร้างอิงสร้างจากไอ้นี่เลยนะหน้าปกช่องเขาไอ้ที่แบบว่า เป็นแบบ <coughs> เออเขาชอบเอาหน้าเขามาใส่ในคลิปไงเออผมก็อิงสร้างจากอันเนี้ยคือทำให้เหมือนที่สุดอะ มันมันอาจจะไม่เหมือนแต่คล้ายเท่าที่ทำได้ครับ สร้างไปก็ดูไปนะเนี่ยว่า หน้าแกประมาณไหนอะเออ แล้วก็ อันนี้คืออิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหูฟังอยู่ผมเห็นอยู่ เห็นบ่อยเวลาสร้าง อืม หูฟังนี้มันจะคล้ายของแกแต่ว่า ก็เนี่ยแหละเออ อันเนี้ยแหละ สีดำ ไม่ดำมากเออก็ดำนี่หว่า แล้วก็ มีหูข้างในใช่ไหม หูข้างในนี่ก็มันก็ไม่ได้ดำอะไรมากขนาดนั้น ก็เอาใส่ๆไปอันนี้ส่วนไม้ไม้ปล่อยไปโอเค แล้วก็ ไอ้ส่วนเสื้อเนี่ยมันยากเนี่ยแหละ กางเกงนี่ผมไม่รู้ว่าแกเขาใส่แบบไหนไง ผมก็จะจินตนาการแล้วกันว่าแกใส่แบบไหน คือสร้างเท่าที่ทำได้ แกเวลาแกอยู่บ้านแกอาจไม่ใส่ขายาว อาจจะใส่ขาสั้น เออ ใช่ไหมล่ะ ใครเขาจะใส่ขายาวแคสเกม ก็เหนื่อยสิ เออ ต้องใส่ขาสั้นใช่ไหมล่ะ ก็นะ หาก่อน อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย อืม อันนี้เหรอ แกคงไม่ใส่สั้นขนาดนี้หรอกมั้ง เออ คงไม่สั้นขนาดนี้หรอก จริงๆนะ ไอ ผมว่าเอาส่วนนี้ออกไปก่อนดีกว่า มันยาก เพราะไอเนี่ยแหละ เพราะว่าผมพอมีวิธีแล้ว ผมรู้แล้ว อืม ถ้าแกใส่แขนยาวใช่ปะ ไม่ยากมาก เราก็ เอานี้ออกไป แล้วก็ เอาเนี้ยมา นะครับ เปลี่ยนก่อน เสื้อสีนี้ไป จัดไป แล้วก็ลองดูซิ เอ้ย มันก็คล้ายอยู่นิดนึงนะ เออ แค่ว่าของแกมันไม่มีคอปกไง แต่ว่าคือแกเป็นคนที่จะชอบใส่เสื้อข้างในใช่ไหม ก็ต้องทำให้คล้ายนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เสื้อสี เทาๆนะครับ อ่ะ เทาหน่อย เออ เนี่ยแหละ แล้วเราก็ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็แค่เอาไอ้ตัวมือเนี่ย เออ มาทำเป็นเนื้อ ให้เป็นสีเนื้อ นี่ เออ ไม่ไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก โอ้โห พอทำง่ายเลย ต่อมากางเกงนะครับ กางเกงก็อย่างที่บอกแกคงไม่ใส่ขายาว แกน่าจะใส่ขาสั้นนะครับ หาก่อน น่าจะสั้นแบบนี้มั้ง เออ ไม่สั้นมากไม่ยาวเกินไป น่าจะเป็นสีดำอะผมเดาอะนะ แกน่าจะใส่สีดำ เออ เออ อย่างนี้ไปก่อนนะครับ มันจะไม่ยากไอเนี่ยแหละ ส่วนขา เพราะว่า แกก็คงจะเท้าเปล่า เออ ใครเขาจะใส่รองเท้าอยู่ในบ้าน ตลก ตลกแล้วเนี่ย แกไม่ใส่รองเท้า ไม่มีใคร ไม่มีใครทั้งนั้นที่เขาใส่ ก็นะครับ สีเนื้อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือผมสร้างให้ไวไง เพราะว่าการสร้างคนผมถนัด แต่ว่ามาติดไอ้ตรงขาเนี่ยแหละ ที่จะสร้างไงให้มันแบบไอ้นี่ มัน มัน มันก็มีอยู่แค่แบบว่า เออ ผมเห็นอยู่ จะมี มันจะมีไอ้นี่อยู่ ตัวไอ้เนี่ย มันเป็นถุงเท้าอ่ะ เออ แบบเนี้ย แต่มันไม่ มัน เอ้ย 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว รู้แล้ว เห็น นี่ เนี่ยแหละ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำๆไป ให้กลมกลืนกับอันเนี้ย แต่ว่า เดี๋ยว มันดำเลยปะวะ เดี๋ยว ปรับเป็นสีเนื้อ เออ นี่ เดี๋ยวขอดูกัน ขอดูกัน อันนี้สีอะไร เออ นี่แหละ เออ เนี่ยแหละ สร้างคล้ายได้ที่สุดเท่านี้แหละพี่แบงค์เนี่ย จินตนาการว่านี่คือพี่ Bankgarmo นะครับ ปรับเสียงหน่อย โอเคนะครับ นี่แหละพี่ Bankgarmo เขียนชื่อกันเลย เดี๋ยวคนได้รู้ว่าใครนะครับ ขอเขียนชื่อกัน อ่า G เดี๋ยว ดูนะครับ เราเขียนถูกเปล่า เออ เนี่ยแหละพี่ Bankgarmo ให้เลือด พี่แกประมาณสัก เก้าพัน ก็เวอร์ไป ห้าพัน คือแกนักแคสเกมไง เออ สูงหน่อย สูงหน่อย มันจะได้แบบว่า smooth เท่ากับ ไอ้นั่น พวก unit ที่ผมสร้างไว้ ประมาณเท่านี้ อืม สักห้า damage ก็ ให้แกถืออะไรดีวะ ปัญหาเนี่ยแหละ ให้แกถือมีดอีโต้เนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ ต้อง ให้ถือนี่สิ เขาเป็นนัก cast เกมใช่ปะ เขาต้องใช้การจับ จับ คือเขาจะจับอะไรไง เออ เขาก็ต้องจับเนี่ย เหมือน เหมือน เหมือนกดคีย์บอร์ดอยู่อะ เข้าใจใช่ไหมท่านผู้ชม เออ เนี่ย ให้พลังแกด้วย ป้องกันได้ ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่ะ จัดไป เตะได้ เตะได้นะ เออ อืม ต่อมาก็ อะไรอีกดีอะ โกรธ เออ แกโกรธได้อยู่ หลบได้ นิดหน่อยไม่ได้มาก แล้วก็ อืม ให้ศัตรูกลัว เออ ข่มขู่ให้ศัตรูกลัว ว่าเดี๋ยวอยู่กับฉัน อะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มใส่ผิดแล้วเนี่ย อะไรอีกอะ ใส่อะไรไปอีก อืม เดี๋ยวนะ เตะไปเพิ่ม อ่ะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน อ่า พี่ Bankgarmo นะครับ นักยูทูบเบอร์คนแรกที่ผมสร้างนะครับ แหม เป็น เป็นอะไรที่ฮาๆมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนครับ ทำให้ unit มันดูไอ้นี่หน่อยครับ คือเกมนี้ unit มันจะชอบอะไรแปลกๆนิดหน่อยนะครับ เกมนี้ โอเคนะครับ เรามาดูกันว่าพี่ Bankgarmo จะเป็นยังไงนะครับ อ๋อ เอาแล้วนะครับพี่ Bankgarmo จังหวะนี้นะครับ อ้าว โอ้โห เขาข่มขู่ให้ศัตรูกลัวได้นะครับ แล้วก็จับศัตรูไปด้วยนะครับ อือหือ จังหวะนี้ โอ้โห อ้าว โดนดึงมาแล้วพี่แบงค์ โอ้ยหาเว้ย อ้าว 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 แล้วนะครับ อ้าว ยังไงต่อนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห พี่แบงค์ลอยแล้วครับ พี่แบงค์นี่เป็นคนแรกหรือเปล่าเนี่ยที่ลอยได้ จะออกไปแตะขอบฟ้า ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ อ้าว พี่แบงค์อยู่วะเนี่ย ยังอยู่นะครับ พี่แบงค์ยังอยู่นะครับ จังหวะนี้ อ่า เอาแล้วนะครับ เอาแล้ว พี่แบงค์ยังไงต่อ ทำไมรู้สึกการต่อสู้มันดู slow motion ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อ่า นะครับ สู้กับ เอ่อ แต่ละตัวผมจำชื่อไม่ได้นะ มันเยอะมาก จริงๆ ผมไม่ค่อยเก่งภาษา โอ้โห พี่แบงค์ โอ้โห พุ่งด้วยเว้ย โอ้โห พุ่งแบบ ผ่านไปอะ โอ้โห อ่า โอ้โห โดนระเบิดขนาดนี้พี่แบงค์จะรอดป่าวะ โอ้โห ไอ้นั่นถือกับกลัวเลยครับ โอ้โห ไม่อยู่แล้วเว้ย คนบ้าอะไรไม่ตายสักที โอ้โห แข็งเก่งเกินไปแล้ว เออ แต่ว่าไปลืมปรับ damage ให้พี่แบงค์ไปเนี่ย น่าจะอยู่แค่หลักร้อยได้เลย เอา เอาพี่แบงค์ เอาพี่แบงค์ โอ้โห ไม่อยากเชื่อครับ พี่แบงค์จะโคตรได้หมดนะ โอ้โห จังหวะนี้ เฮ้ย พี่แบงค์ทำอะไร โอ้โห พี่แบงค์นะครับ เขาสามารถโค่นกองทัพตรงนี้ได้นะครับ แหม ไม่อยากเชื่อ ดันไงกูว่าแล้ว ลืมปรับ damage เอา damage ไปสักพันไป พี่แบงค์ ถือว่าเป็น นะครับ นั่นแหละ โอเค เขาตั้งชื่อ list นี้ว่า ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องสร้างคนอื่นอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าครั้งไหน ก็ขอสร้างเป็นชื่อนักแคสเกมก็แล้วกัน พิมพ์ไปก่อน อี อาร์ เออ เฮ้ย ก็เป็นสีแดงไป เกี่ยวกับนักยูทูบเบอร์ก็แล้วกัน ก็เนี่ย พี่ Bankgarmo เป็นคนแรกนะเนี่ย เออ เฮ้ย สีมันไปซ้ำคาบุโตะนี่ เออ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน ต้องเปลี่ยนโลโก้ด้วย ลืมไป สีนี้ไป แล้วก็เกี่ยวกับอะไรดีอะ รูป อืม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม จริงๆอันนี้มันดูดีนะ แต่ไอ้ด้านข้าง <laughs> ดูไม่ค่อยนั่นแหละ นี่ก็แล้วกัน เออ รู้สึกเกี่ยวกับ YouTube ดิ ในยูทูบเบอร์นะ แคสเกม เออ นั่นแหละ โอเค ลองดูซิ แล้วก็ไม่ได้เล่นด่านอื่นหรอกท่านผู้ชม เพราะว่าเรามาทดสอบตัวละครไง เราก็เล่นแต่ด่านเนี้ยแหละ เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ นักแคสเกมเออ โอเคครับ เราจะมาดูกันว่าเขาจะสามารถสู้กับใครได้บ้างนะครับ เฮ้ พี่ Bankgarmo ไว้ เฮ้ยเห็นอย่างเงี้ยผมก็ใส่พลังให้แบบไอ้นี่นะเออ ลองสู้กับ คาบุโตะ จัดมาครับ เอาแล้วครับ เราสู้กับคาบุโตะได้หรือเปล่านะครับคาบุโตะถึงกับ โอ้โหคาบุโตะแพ้นะครับจังหวะนี้ พี่แบงค์ชนะนะครับ คาบุโตะเรียบร้อยนะครับ นี่เลือดเป็นหมื่นแพ้ damage ร้อยไอ้แพ้ damage พันเดียวเนี่ยนะโอ้โหต่อมาครับเจอกับอากิโตะนะครับ อากิโตะกับพี่ Bankgarmo นะครับใครจะชนะ โอ้โหพี่แบงค์ได้พุ่งไปนะครับอากิโตะก็โอ้โหรู้สึกพี่แบงค์จะแพ้อากิโตะนะครับด้วยพลังของ พระเจ้านะครับต่อมาคอมมานเดอร์แบล็ก อาร์ เอ็กซ์ จะไปกันอย่างไวๆครับ ไม่เยอะเวลามากโอ้โห อาร์ เอ็กซ์ โดนข่มขู่นะครับ แต่เขาก็ยังสู้แล้วก็โดนสวนเรียบร้อยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ไม่รอดนะครับ เรียกได้ว่าพี่แบงค์นี่โหดมากจริงๆนะครับไม่ปราณี แหม ครับต่อมาก็ เจอเวอร์ชันถือดาบไปนะครับ เอาไงเอาอืมนี่พี่แบงค์โดนสวนคืนนะครับ เอาคืนโดนเอาคืนนะครับพี่แบงค์ไม่รอดนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เอาดาบเสียบนะครับ ต่อมาโรโบไรเดอร์ยังไงครับ อืมไม่รอดนะครับ โรโบไรเดอร์จัดปืนไปนะครับ ต่อมาไบโอไรเดอร์ เอาละพี่แบงค์จะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่านะครับ เพราะเขานี่เป็นแชมป์ที่ช่วงแรกๆนี่โหดมากจริงๆนะครับไบโอไรเดอร์ ยังไงครับ พี่แบงค์ก็ไม่รอดนะครับอืมหืม แล้วก็ มาเวอร์ชันสองต่อ เวอร์ชันน้ำสายน้ำนะครับ เขาจะรอดหรือเปล่านะครับพี่แบงค์อืมอืม เอาไอ้เวอร์ชันนี้ตัดออกไปดีกว่ามันไม่มีใครแบบจะสู้ได้จริงๆเพราะมันโดนผลักอยู่ตลอดเนี้ยมันก็ไม่ชนะสักที อืมพี่แบงค์เอาคืนได้นะครับไบโอไรเดอร์เวอร์ชันสามแพ้ไปนะครับ พี่แบงค์ก็ชนะไปต่อมา พวกหุ่นยนต์กันดั้มเกนะครับพี่แบงค์จัดไปเขาจะลุมนะครับ ปล่อยให้เขาลุมนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยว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 เอาให้ทีละตัวครับ อืม ยังไงครับยังไง เขาจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับไปแล้วนะครับศูนย์สามไปแล้ว ศูนย์เจ็ดพุ่งมาครับแต่ว่าเลยไปแล้วก็ศูนย์แปดไปแล้วนะครับเหลือศูนย์เจ็ดตัวเดียวนะครับพี่แบงค์เขาจะสามารถชนะได้หรือเปล่ารู้สึกเหมือนเขาจะติดขาของศูนย์แปดนะครับเอาเอาเอาแล้วเอาเอาไง โอ้ศูนย์ศูนย์แปดไอ้ศูนย์เจ็ดพุ่งมาหาครับเอาไงครับเอาไงศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดยังไงครับ อ่าโดนข่มขู่ไปแล้วครับโดนข่มขู่ไปแล้ว อ่ายังไงครับยังไงยังไงยังไง พี่แบงค์ครับอืมพุ่งกระโจนไปหาครับพี่แบงค์ อืมอืมยังไงต่อครับยังไง โอ้โหถึงกับหลบหนีเลยครับจุดศูนย์เจ็ด ถือถอยห่างไปสักแป๊บหนึ่งแล้วพี่แบงค์ก็ข่มขู่ไปอีกรอบนะครับ โอ้โหสุสีมากตอนนี้เลือดแต่ละคน โอ้โหรู้สึกศูนย์เจ็ดแต่เลือดไม่ลดพี่แบงค์ก็เหมือนกันครับ ถึกทั้งคู่เลยเว้ยเดี๋ยวดูก่อนเออเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ใช่โม้เออถึกจริงๆเว้ย แปลกเขาก็สู้กันแบบอย่างเมามันเลยครับตอนนี้ ยังไงต่อครับยังไงยังไงเอายังไงต่อครับโอ้โหพี่แบงค์โดน ศูนย์เจ็ดเสียบไปนะครับ โดนกดอยู่กับที่แล้วก็โดนเสียบไปพี่แบงค์แพ้ให้กับศูนย์เจ็ดไปแต่ที่เหลือชนะครับ แหมน่าเสียดายจริงๆต่อมากับทหารครับ จัดไปห้าคน อืมไม่รอดครับ เยอะเกินไปเปล่าวะ สองคนน่ะ แต่ยังไงครับพี่แบงค์สองคนนะครับสองคน แค่สองคนนะครับพี่จะวิ่งเข้าไปต่อยทันเปล่า อืมกระโจนเข้าไปครับไม่โดนครับ ไม่โดนโดนอืมโดนทหาร <laughs> อ่าอันนี้แถมให้คนเดียวคนเดียว อ่ะ ไงทั้งกองครับพี่เอาชนะไม่ได้หรอก <laughs> โอ้โหโดนลูกซองอีกไปครับ แหม ต่อมาครับมือ sniper มือ sniper ยังไงครับไม่โดนครับเรียบร้อยสามารถเอาชนะได้แค่ถ้ามาตัวเดียวเก็บเรียบต่อมาซามูไรครับไม่ใช่ซามูไรดินินจาครับนินจาเอาไงครับ ชนะได้หรือเปล่าโอ้โหไม่รอดนะครับนินจาเอาดาบเสียบเลยนะครับอืมพี่แบงค์ จริงๆ ต่อมาครับ เหมือนเดิมครับคือ เซตเดิมครับ ซามูไรยักษ์นะครับ เรามาดูกันว่าพี่แกเขาสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ อืมซามูไรโดนข่มขู่มานะครับแต่เขาก็ วิ่งไปแล้วนะครับ แต่เขาก็วิ่งกลับมา เอาเอายังไงครับยังไงครับเลือดพี่มีแค่ห้าพันนะครับถ้าพี่ไม่สู้ต่อพี่เสร็จนะครับ damage พี่ต้องพันหนึ่งเลยนะ ไม่แรงอยู่หน่อยแรงอยู่เหมือนกันนะ อ้าว อ้าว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 อะไรวะนะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วสองตัวครับเหลือสาม ยังไงครับพี่เอามือติดครับยุ่งแล้วมือติดเอาแล้วยังไงเอามือหลุดแล้วมือหลุดแล้วโดนข่มขู่ไปครับซามูไร เรียบร้อยครับเหลือสองตัวครับจังหวะนี้ แบงค์เอาไงเอาไงเอาไงมือเขาไม่ได้ติดเออลืมไปกูใส่นี่มานี่หว่าที่จับไว้ <laughs> เขายกไม่ได้ครับจับแล้วก็ยกไม่ได้ <laughs> โอ้ไปแล้วครับหนึ่งตัวเหลือตัวเดียวนะครับเอาเอาเอาพี่พี่พี่ไปจับทำไมเอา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  เอาเอาเอาพี่เอาเอาเอา เอาแล้วครับ ซามูไรโดนข่มขู่ไปครับเขาก็วิ่งหนีไปแล้วเขาก็วิ่งกลับมาครับแล้วพี่แบงค์ทำอะไรวะเนี่ยมันถึงเวลานอนตอนไหนเนี่ย แล้วก็โดนข่มขู่ไปอีกนะครับ อ่าพี่แบงค์ติดปะเนี่ยอ้าวเฮ้ยพี่ พี่หลับอะไรตอนนี้ แหม เออ หลุดสักที ยังไงต่อครับพี่แบงค์อืมเตะไปอีกอ่าเตะไปอีกอ่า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 ซามูไรเหมือนจะมึนงงครับ อืมเรียบร้อยนะครับพี่แบงค์ชนะไปได้นะครับจังหวะนี้ แหมด้วยการถีบนะครับแหม ซามูไรถือก็ต้องยกนิ้วให้นะครับ แหม ต่อมาครับไอแจแอน จัดไปสามตัว อืม พี่แบงค์เขาได้ข่มขู่ไปแต่มันไม่เป็นผลนะครับแล้วก็จัดการไปได้หนึ่งตัว เหลือสองตัวนะครับ ยังไงต่อครับข่มขู่ไปไม่เป็นผลอ้าวเป็นเลยอ้าวอ้าวอ้าว อ่าครับพี่แบงค์ได้กระโดดไปนะครับแล้วก็ข่มขู่ไปอีก ยังไงครับยังไงอ้าวอ้าวพี่แบงค์ทำอะไรครับพี่แบงค์ทำอะไรอ่ะอ่าจับไปนะครับอืมแล้วก็อืมจัดไปแล้วเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วข่มขู่ไปข่มขู่ยังไงครับยังไงพี่นอนอยู่งั้นเหรอ ข่มขู่อีกนะครับ ไอเจเอ็นเริ่มกลัวครับ อืมแล้วพี่แบงค์ก็กระโดดขึ้นไปต่อยหน้านะครับ โหดจริงๆนะครับ แหมศึกนี้พี่แบงค์นี่ชนะกับ เอ่อ หุ่นยนต์ไปได้ก็คือสองตัวครับก็คือ ศูนย์เจ็ดไอ้ไม่ใช่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดกับศูนย์สามนะครับแล้วก็สามารถชนะเอ่อ มือ เรียกไงอ่ะมือ sniper แล้วก็ไอเจแอนกับไอ้นินจาไอ้ซามูไรยักษ์ได้นะครับแล้วก็คาบุโตะนะครับ แต่เขาแพ้ให้กับเอ่ออากิโตะแล้วก็ เอ่อศูนย์เจ็ดแล้วก็ มือลูกซองกับพลทหารที่เป็นมือ เอ็ม สิบหก นะครับแล้วก็คาเมนไรเดอร์ อาร์ เอ็กซ์ เวอร์ชันถือดาบ ในเวอร์ชันนี้ก็แพ้ชนะได้แค่โรโบไอไรโอไรเดอร์เวอร์ชันถือสองมือนะครับ นอกนั้นแพ้นะครับอ่า ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เราได้มาทำการสร้างพี่แบงค์แคสเตอร์หรือพี่ Bankgarmo ในเกมนี้นั่นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้มีเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมตั้งใจเรียนและไว้จากสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับและทำสิ่งที่ดีอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอและกินข้าวให้ตรงต่อเวลานะครับและกินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว้าว
โจมตีตัวฉันให้ได้ถ้าหากเธอทำได้ฉันก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมายฉันก็รู้ว่าเธอพยายามจนเหนื่อยกายแต่ว่าเธอเอาแต่ตาคนนั้นแพ้ไม่มีวันสิ้นสุดมาสู่กันที่ข้างในไม่มีทางสำเร็จไม่ว่าจะรอสักเท่าไรอย่าทุกข์ใจว่าไม่ถูกเรื่องที่สิ้นใจแต่ว่าฉันก็จะรอเธอตรงนี้อยู่เรื่อยไป